พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแถลงนโยบายประจำปีพ.ศ. 2561 และการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จำนวนทั้งหมด 10 รุ่นในปีนี้ ประเดิมด้วย Honda CB 300R Neo Sport Cafe และ Super Cub รถครอบครัวบังลมสไตล์คลาสสิก รูปแบบ original เอกลักษณ์โดดเด่นของ Japanese Retro Cub ซึ่งเป็นการเปิดตัวพร้อมกัน 2 รุ่นในงานครั้งนี้ โดย Honda ได้มีการแสดงภาพเงาดำให้เห็นว่า 10 รุ่นในปีนี้จะมีอะไรบ้าง เป็นภาพปริศนาให้ทุกคนต้องมาติดตามกันต่อไปครับ จุดเด่นของ CB 300R ก็คือการพัฒนาภายใต้แนวความคิดที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของ Honda ที่ต้องการสร้างกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ในสไตล์ของ Neo Sport Cafe แตกต่างจากรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตทั่วๆไป ไฟหน้าทรงกลมข้างในเป็นหลอด LED จำนวน 6 ดวงด้วยกัน ประกอบไปด้วยไฟต่ำ 3 ดวง และไฟสูง 3 ดวง upside down หน้าขนาดแกนโช้คอัพใหญ่ถึง 41 มิลลิเมตรพร้อมด้วยดิสเบรกหน้า จานเบรก 296 มิลลิเมตรพร้อมด้วยคาลิปเปอร์เบรกแบบ Radial Mount จำนวน4ลูกสูบด้วยกัน มาพร้อมกับระบบเบรก ABS G Sensor รูปแบบใหม่ และยางเรเดียนนะครับที่มีการเสริมใยเหล็ก ให้ความแข็งแรงทนทานมากกว่ายาง tubeless ทั่วๆไปโช้คหลังปรับได้7ระดับจากสปริง preload เรือนไมล์ Full LCD พร้อม shift light และท่อไอเสียรูปทรงใหม่ ส่วนเจ้าคันนี้เป็นคันตกแต่งพิเศษที่ได้มีการนำเข้ามาโชว์ในงานครั้งนี้ ผลงานของสำนักแต่ง Storm Aero Part และคันนี้เป็นผลงานของสำนักแต่ง H2C ของ Honda เป็นการทำออกมาเพื่อขายอะไหล่แต่งของ Honda นั่นเองครับ Honda ยังไม่เปิดราคานะครับว่ารุ่นนี้จะวางราคาอยู่ที่เท่าไหร่ แผนการจำหน่ายในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ครับ จะมีราคาเท่าไหร่ติดตามกระแสข่าวกันต่อไป ซึ่งคาดว่าราคานั้นจะไม่แพงจนเกินไปนัก เพราะว่าถ้าตั้งราคาสูงเกินไปอาจส่งผลต่อยอดขายได้ มีหลายคนสอบถามเข้ามาถึง CBR 300 RR ว่าจะมีแผนเปิดตัวในปีนี้หรือไม่คำตอบก็คือไม่มีครับ Honda เปลี่ยนแผนนะครับเลื่อนการเปิดตัวออกไปอย่างไม่มีกำหนด เหตุเพราะว่าขณะนี้ Kawasaki ได้มีการปรับเปลี่ยนแผนการพัฒนาสินค้าใหม่จาก Ninja 300 เป็น Ninja 400 ส่งผลให้ Honda CBR 300 RR นั้นอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแผนออกไปยาวนานมากกว่า 1 ปี ถึง 2 ปีด้วยกัน และไม่แน่ครับว่าผลสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นอย่างไร โอกาสหน้าเราจะมาวิเคราะห์ความเปลี่ยนแปลงของ CBR 300 RR กันอีกครั้งหนึ่งครับ อีกรุ่นหนึ่งที่มีการเปิดตัวในงานครั้งนี้ก็คือ Honda Super Cub 110cc รูปทรงในสไตล์ของ Original เอกลักษณ์ Japanese Retro Cub แนวคิดที่ออกแบบก็คือ Forever Retro ซึ่ง Honda ต้องการยืนยันครับว่านี่คือ Japanese Retro ของแท้ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ไฟหน้าทรงกลมหลอด LED ทั้งหมด 3 ดวง ไฟต่ำ 2 ดวง ไฟสูง 1 ดวงครับ โดดเด่นด้วยบังลม สีขาว สไตล์คลาสสิก ดิสเบรกหน้าไม่มี เป็นดรัมเบรกอย่างเดียว จากก่อนหน้านี้ Honda ได้มีการเปิดตัวรุ่น Dream Super Cub และเปลี่ยนชื่อเป็น Super Cub เฉยๆ ยอดขายถล่มทลายในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ล่าสุดยอดขายของ Super Cub ทำได้ประมาณกว่า 10,000 คันต่อเดือน และคาดว่าหลังจากการปล่อยตัวเจ้า Super Cub คันใหม่ รูปโฉมคลาสสิกคันนี้ออกไปแล้ว ด้วยราคาค่าตัวที่วางไว้ 47,100 บาท แพงกว่าเดิมประมาณ 3,000 บาท น่าจะมียอดขายยอดจับจองถล่มทลายเกินกว่า 15,000 คันต่อเดือนอย่างแน่นอน นับเป็นการฉลอง 100 ล้านคันของ Super Cub กับช่วงเวลาที่ยาวนานกว่า 60 ปี ต้องบอกเลยครับว่านี่คือ Original Japanese Retro Cub อย่างชัดเจน ในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมา ผู้คนต่างถวิลหารถมอเตอร์ไซค์ย้อนยุคกลับไปสู่อดีต แต่ว่า Honda ยังคงนิ่งเฉยมายาวนานนะครับ แต่ว่าภายหลังได้มีการทดลองตลาดด้วยการนำเจ้า Dream มาเปลี่ยนแปลงเป็น Super Cub ก็ไม่น่าเชื่อครับว่ากระแสของ Dream Super Cub นั้นจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาเพียงแค่ 2-3 ปี ทั้งที่รูปโฉมก็ยังคงเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเพียงแค่ใส่บังลมสีขาวเท่านั้น แต่ครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนโฉมใหม่ทั้งคัน ไฟหน้าทรงกลมคลาสสิกอย่างแท้จริง ก็เชื่อว่ากระแสของ Super Cub นั้นจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทันทีทันใด พื้นฐานเครื่องยนต์เป็นของเวฟ110 cc จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด PGM FI ถังน้ำมันจุ 4.2 ลิตร อัตราความประหยัดทำได้ 60 กิโลเมตรต่อน้ำมันเชื้อเพลิง 1 ลิตรครับ เบาะนั่งเตี้ยเพียงแค่ 742 มิลลิเมตร น้ำหนักรถเบา 101 กิโลกรัม เรื่องราวของ Super Cub จะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ